ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเรื่องราวดีๆนะฮะเคล็ดลับทางรวยตัวช่วยเศรษฐไทยนะครับช่วงเวลาจากนี้ไปนะครับเราก็เรียกว่าเตรียมข้อมูลนะฮะเตรียมรายละเอียดที่จะพูดคุยกับท่านผู้หนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการบรรยายนะครับท่านมีประสบการณ์มากมายแต่ว่าขออุบไว้ก่อนว่าเป็นใครแต่ว่าขอต้อนรับผู้ดำเนินรายการร่วมที่มานั่ง กับอาจารย์พลนะณตรงนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกันอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
นะเรามาร่วมดำเนินรายการแบบสนุกสนานนะ
สนุกค่ะวันนี้
พร้อมกับรอยยิ้ม
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะทีนี้ก็ทักทายท่านผู้ชมไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ สุภาสินีชื่นค้า
อ่า ครับคุณ
วันนี้มาร่วมดำเนินรายการกับอาจารย์นิพนธ์จันทภูลค่ะ
ครับอ่าวันนี้ก็รู้สึกจะมองไปเนี่ยมีความอ่าโดดเด่นนะสวยเป็นพิเศษไม่ทราบว่ามีเคล็ดลับยังไงยังไงฮะในการดูแลตัวเองครับ
ตอนนี้ก็จะหกสิบแล้ว
<laughs> ก็ต้องมีนิดหน่อยนิดนึง
ก็ต้องมีนะคะ
นิดนึง
ก็เคล็ดลับก็คือใช้สบู่
<laughs> นี่
ที่เป็นเอนไซม์ดีมากๆเลยนะคะ
นี่ ครับ อันนี้เราจะขออุบไปก่อนเพราะสปอนเซอร์นี่เตรียมรอเรานะ
อะค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะมาสนับสนุนรายการซึ่งมีเนี่ยนะบุคลากรผู้ดำเนินรายการสวยๆเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
นะครับอ่ะทีมงานครับได้ต่อสายวิดีโอคอลไปคุยกับท่านผู้ที่เรานัดหมายยัง
วัน วันนี้เรามีผู้ทรงคุณวุฒินะคะ
อ่า
ที่แบบ เราอยากจะบอกว่าท่านเป็นคนที่เป็นแขกรับเชิญที่สุดพิเศษ
คือพลาดไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวให้ทีมงานนะฮะต่อ
ค่ะ
วิดีโอคอลไปหาท่านนะครับไม่ทราบว่าติดต่อได้ยังครับอ่าสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้
ครับ
เราจะได้พบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ ท่านคือดร.อรรจน์ สีหะอำไพ ตำแหน่งของท่านนะคะ
ครับ
ท่านทำงานเยอะมากเลยนะคะ เพื่อสังคมจริงๆนะคะ ท่านเป็นที่ปรึกษาฝ่ายสื่อสารภาพลักษณ์องค์กร เป็นที่ปรึกษาประชาสัมพันธ์และส่งเสริมภาพลักษณ์องค์กรนะคะ
ครับ
แล้วก็ด้านการสื่อสารภาพลักษณ์ของหน่วยงานต่างๆนะคะ แล้วก็ยังเป็นผู้ทรงคุณวุฒิคณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงานและประสานงานการศึกษาอาชีพด้วย แล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์การตลาดนะคะ และอดีตอนุกรรมการร่างพระราชบัญญัติธุรกิจการท่องเที่ยวด้วย
ครับ
นะคะ และ
ถ้าเรียกว่าจดจำไม่หวาดไม่ไหว
ไม่ไหวเลยนะคะ ท่านขยันจริงๆ
ต้องให้ท่านแนะนำตัวท่านเองครับอ่าขออนุญาตท่านดร
ค่ะ
ครับ
อรรจน์ สีหะอำไพนะครับแนะนำตัวเองแบบย่อๆสักครั้งนะครับเชิญแล้วครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ ท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่าน และท่านผู้ฟัง
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ทางบ้าน และรายการ YouTube นะครับ ผมดรอรรจน์ สีหะอำไพครับ ปัจจุบันก็เป็น ที่ปรึกษาองค์กรต่างๆดังที่พิธีกรสุภาพสตรีคุณน้องได้แนะนำไปนะครับมีงานหลายงานที่เราได้ทำเพื่อช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ที่จะมารับเชิญในรายการของท่านทั้งสองเนี่ยก็เป็นรายการเกี่ยวกับเกษตรโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็นวิทยากรประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมวิชาการนะครับผลผลิตทางด้านเกษตรและแม้กระทั่งซอฟต์พาวเวอร์ของผลิตภัณฑ์ทางด้านเกษตรของประเทศไทยนะครับรวมทั้งยังเป็นวิทยากรทางด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตรหรือนำผลผลิตเกษตรไปส่งเสริมทางด้าน Wellness Tourism หรือการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพนั่นเองครับแล้วก็ จะบอกตลอดเวลาว่าตราบใดที่คนไทยยังมีชีวิตอยู่เกษตรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าตั้งแต่ลืมตาตอนเช้าจนถึงหลับตาก่อนเข้านอนเราจะผูกพันกับเกษตรตลอดชีวิตครับ
อืม
อืม
คือนี่คุณน้องครับ
ค่ะ
ดูท่านเกริ่นมาเนี่ยนะครับ มีหลายเรื่องแต่นี่
เยอะมาก
แค่เรื่องเกษตรนี่ก็เยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณน้องสอบถามท่านเพิ่มเติมได้เลยครับ
ก็จริง ๆแล้วอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่มีความสุขมาก
ยินดีครับ
ๆ เลยเห็นหน้าไหมคะ อาจารย์ยิ้มตลอดเวลาเลยนะคะ
ครับ
อาจารย์มีหัวข้อในการที่ผู้สูงวัยอยู่แบบมีความสุขด้วย
นี่
แอบเห็น
มีครับ
มีหัวข้อนี้ด้วยเหรอคะที่สัมมนา
ครับ วันที่ ยี่สิบสี่ นี้ครับที่สมาคมชมรมผู้สูงอายุจังหวัดจังหวัดอุทัยธานีนะครับจะเชิญผมไปพูดเกี่ยวกับ ความสุขของผู้สูงอายุเพราะว่าเรามักจะมองว่าผู้สูงอายุเนี่ยเป็นคนที่ศัพท์วัยรุ่นเขาบอกว่าเอาตอนนี้เนี่ยคุณน้องครับและท่านผู้ดำเนินรายการครับตอนนี้อายุหกสิบขึ้นไปยังไม่ถือว่าเป็นวัยชราหรือยังไม่ถึงเป็นวัยเกษียณเป็นฝรั่งเนี่ยเขาถือว่าเป็นวัยที่มีประสบการณ์ที่จะส่งต่อให้กับรุ่นใหม่ฉะนั้นเวลารุ่นใหม่จะมารับรู้เกี่ยวกับคนที่เป็นอายุหกสิบอัพขึ้นไปเนี่ยเขาจะต้องรับรู้แบบเก็บเกี่ยวความรู้เพราะว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ตกผลึกทางด้านความรู้แล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของชีวิตและความเป็นอยู่เขาจะรู้ทันทีว่าสุขเป็นยังไงทุกข์เป็นยังไง นะครับแล้วก็เมื่ออายุหกสิบแล้วเราจะสร้างชีวิตอย่างไรให้มีความสุขสุขอยู่ที่ใจครับและสุขอยู่ที่การได้พูดคุยสุขอยู่กับเพื่อนที่มีความจริงใจสุขอยู่กับการให้และสุขอยู่กับชีวิตที่เป็นจริงในปัจจุบันครับ
อ๋อ สัมมนานี้เรา สอง คนควรจะไปร่วมนะคะ
คือท่านดร.อัดนะครับท่านมีประสบการณ์
ครับ
อาจจะเรียกว่าภาษาแบบบ้านๆนะเรียกว่าชั่วโมงบินสูง
ครับ
มาก ๆ เลยค่ะ
มากๆนะครับเรานี่อาจจะได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ของท่าน
ค่ะ
นะต้องขอน้อมรับว่าต้องเรียกว่าอาจารย์
อาจารย์ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณ
ท่านดร.อัดครับ
ยินดี
เทคนิคสำคัญนะครับนะเพราะว่าท่านบอกว่าท่านเป็นนักบรรยายมีผู้
ครับ ครับ
ผู้ฟังเยอะ
อาจารย์มีลูกศิษย์ทั่วประเทศเลยค่ะ
แต่ละครั้งในการไปพูดคุยเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง
ครับ
โอ้ บางที่เป็นวันเลยค่ะ
ครับ
อืม
ตั้งแต่เก้าโมงเช้า
ท่านครับ
ถึง ห้าโมงเย็นเลยค่ะ
ท่านจะประสบปัญหาหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าผู้ชม หรือผู้ฟังเนี่ย มีนั่งหลับบ้างป่ะฮะ
เออ อันนี้ขอการันตีว่าถ้าจะหลับเนี่ยเราจะมีเทคนิค ผมจะใช้วิธี
นี่
L I V E Live Live หมายถึงว่าลองถามคุณน้องดูผมจะไม่นั่งอยู่กับที่ ผมจะขอไมโครโฟน ถึงแม้จะเป็นห้องละร้อยสองร้อยเนี่ยผมขอไมโครโฟนหรือเครื่องเสียงดี เพราะว่าเราจะต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าบรรยายแบบถุงลึกถุงโคลนนะครับ เดินแล้วก็เราจะปลุกเขาอยู่ตลอดเวลา มันจะมีขบวนการเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็เป็นการเรียนรู้แบบตื่นตัวตลอดเวลา ทุกคนจะมีความรู้สึกว่าวิทยากรเดินมาแล้ว เดินมาพร้อมกับไมโครโฟน แต่ในขณะที่เราให้เขาได้มีส่วนร่วมในการพูดคุยนะ
อืม
เราจะไม่หักหน้าเขาเป็นเด็ดขาด ทุกอย่างที่เขาบอกเรา ทุกอย่างที่เขาพูดกับเรา คือประสบการณ์ของเขา แล้วเราก็บวกประสบการณ์เราเข้าไป ตรงนั้นแหละครับ คนจะตื่นตัว ตื่นตรงที่ว่าไม่ว่าจะพูดอะไรก็แล้ว แต่เป็นสิ่งที่ดีทั้งหมด แล้วเหมาะสำหรับทุกๆคนที่อยู่รอบๆกำลังเรียนรู้ เสียงเหล่านี้มันจะเป็นเสียงที่ไปปลุกโสตประสาทตอนบ่าย โดยเฉพาะยิ่งตอนบ่ายสองโมงครึ่งเนี่ยเป็นตอนปราบเซียน แต่เราจะใช้กิจกรรม หรือเราจะใช้เขาเรียกว่า edutainment edutainment หมายถึงการให้ความรู้ด้วย และให้ความบันเทิงไปด้วย เล่าเรื่องสนุกสนุกเล่าประสบการณ์ เพราะว่าในการเป็นวิทยากรเนี่ยนะครับท่านผู้ดำเนินรายการครับ ส่วนมากเขาไม่ได้มาเรียนหนังสือ แต่เขามารับรู้ประสบการณ์ แล้วก็มา chat and share ดังนั้นมันเป็นการเปิด session ให้กับเขา เปิดองค์ความรู้ให้กับเขาครับ แม้กระทั่งอย่างที่ผมไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านการท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งเชิงเกษตรเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนเก่ง แต่เราจะเป็นคนที่ดึงศักยภาพของผู้ที่เข้าอบรมทั้งหมดออกมาให้คนอื่นได้รับรู้ว่าทุกคนมีความสามารถในประสบการณ์ของตนเอง ไม่มีใครด้อยไปกว่าใครครับ
ครับนะ
สุดยอด
คุณน้องครับ ฟังดร.อัดนะครับนะให้เป็นลักษณะเหมือนแนวทางว่าเมื่อท่านไปอยู่โพเดียมนะหรือว่าท่านนอกโพเดียมท่านเดินไปเดินมาเนี่ยเป็นเทคนิคเฉพาะตัวของท่าน เพราะนั้นถ้าหากว่าใครได้รับฟังท่านเนี่ยจะได้รับเรื่องอรรถรสนะครับเรื่องไม่ง่วงอ่ะ
อาจารย์ อาจารย์พลคะ
ใช่ไหม
ดิฉันขอแชร์ประสบการณ์ได้ไหมคะ
ครับ
เคยไปอบรม มีโอกาสได้ไปเข้าอบรมกับอาจารย์นะคะ
ครับ
เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
อืม
ดิฉันดูโปรแกรมแล้วใครจะอยู่ถึงเย็นห้าโมงเย็น
คือส่วนใหญ่ก็จะ
เชื่อไหมคะตอนนั้นนาทีที่เข้าไปตั้งแต่เก้าโมงอะ
หลับ บ่าย
คิดว่าเที่ยงอะทานข้าวเสร็จก็จะกลับแล้ว
อืม
แต่ นั่งเรียนไปเรื่อยๆ อาจารย์เริ่มสนุกอะเรียนไปเรียนมาแล้วเราก็มีความหวาดเสียวว่าอาจารย์จะมาเรียกเรา
ครับ <laughs>
ตอบคำถามนะคะเพราะฉะนั้นเราจะตั้งใจฟังมากๆเลย
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยู่กัน เชื่อไหมคะ ทั้งห้องไม่น่าเชื่อ อยู่กัน ครบอะนะคะ จนถึงห้าโมงเย็น ดิฉันมีภาพประกอบให้ด้วยนะคะ
เรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับนี่นี่ผู้ร่วมในการรับฟังการบรรยายจากดร.อัดเนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้และบรรยายให้
เดี๋ยวจะเห็น
ครับ
นะด้วยความจริงเนาะ
ค่ะ
เราก็ประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้ว
ครับ
ประสบการณ์จริงเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์บรรยายตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น โดยที่เราไม่เบื่อเลยอยู่กันแบบเรียนรู้กันสนุกสนาน
ครับ เอาละ
มากเลย
ทีนี้เราจะเข้าไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับถ้าหากดร.
ครับ
อัดนะครับ จะไปทำการบรรยายในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ
ครับ
จะต้องรับเชิญเป็นทางการ หรือว่าจะต้องมีหนังสือเชิญ หรือต้องมีการ อ่า ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็ต้องมีการจัดจ้าง หรือมีอะไรเป็นยังไงบ้างฮะ เราเล่าให้ฟังนิดนึง ถ้าจะมีการจัดสักหนึ่ง หนึ่ง meeting เนี่ยครับ
ของผมเนี่ยนะครับผมเรียนตรงๆว่าผมรับเป็นเชิงวิทยากร คำว่าเชิงวิทยากรก็หมายถึงว่าอย่างคุณน้องเนี่ยมีหัวข้อและอยากจะเชิญผมไปบรรยายคุณน้องโทรศัพท์มาหาผมเลยติดต่อผมโดยตรง นะครับพอคุยกับผมเสร็จเรียบร้อย บอกวันเวลา บอกหัวข้อบอกกลุ่มเป้าหมายจบเลยครับ อันนี้ผมเรียนตรงๆว่าบางทีเนี่ยผมไม่ได้ถามว่าค่าตอบแทนเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าผมอยู่ในวงการวิทยากรมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ยี่สิบแปด จนปัจจุบันเนี่ยผมจะรับรู้ทันทีว่าถ้าเป็นงานจัดจ้างหรือเป็นงานเหมาเนี่ยจะราคาเท่าไหร่งานรัฐบาลเท่าไหร่ นะงานโรงเรียนเท่าไหร่งานมหาวิทยาลัยเท่าไหร่งานกระทรวงเท่าไหร่ผมจะรับรู้หมดเลย ดังนั้นเราจะคาดคะเนได้ด้วยตัวเรา นะครับแล้วก็เสร็จแล้วจะเป็นกระบวนการจัดจ้างยังไงเนี่ยผมจะบอกทันทีว่าอันนี้แล้วแต่องค์กรจะกรุณา
ครับ
เพราะว่าผมถือว่าผมได้อุทิศตัวให้กับสังคมไทยแล้วครับ
อืม
เพราะว่าเป็นความที่อุทิศตัว
ก็เวลา นะฮะพอผมได้รับรู้ว่าผมจะบรรยายเรื่องอะไรผมเก็บข้อมูลทันทีเลยครับ
เพื่อ
ครับ
ฮะ แล้วเวลาเก็บข้อมูลเนี่ยเก็บจนถึง เช้าก่อนบรรยาย
ครับ อืม
ครับ
ท่านดร.อาจครับ คือยุคนี้นะครับ
ครับ
ก็พัฒนาไปนะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีส่วนประกอบ
ครับ
นะครับ บางทีก็จะมีลักษณะเป็นสไลด์ด้านหลังเวทีใหญ่ๆ
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านท่าน ท่านมองในภาพรวมนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยก้าวหน้าไปถึงขั้น เอ ไอ อะไรเงี้ย ท่านเอานวัตกรรมใหม่ๆมาประกอบด้วยไหมฮะ
อ่ามีครับมีครับบางทีก็ใช้ เอ ไอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูป รูปอาจจะเป็นรูปเราเองหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะโดยส่วนตัวและบรรยายเรื่อง เอ ไอ ด้วย นะครับเพราะ เอ ไอ เนี่ยเป็นกระบวนการคิดหรือเป็นวิธีการคิดของสมัยใหม่ซึ่งหลายคนคิดว่าในวัยอย่างเราเนี่ยวัยห้าสิบขึ้นไปถึงวัยหกสิบเนี่ยเราคงจะต้องจ้างคนอื่นผมทำเองนะครับ เอ ไอ ผมก็ทำเอง นะตัดต่อเองอะไรเองหมดทุกอย่างทุกวันนี้แม้กระทั่ง TikTok YouTube อะไรก็โหลดเองได้หมดครับแล้วเราก็จะเอาสิ่งเหล่านั้นนะครับมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องไม้และเป็นอุปกรณ์เพราะว่าในการบรรยายเดี๋ยวนี้มันต้องใช้สื่อผสม ใช้พูดใช้คุยใช้ PowerPoint ใช้ Presentation ใช้คลิปวิดีโอใช้ TikTok ของเราเอง เอ่อแม้กระทั่งบางทีเสียง TikTok เราเองที่ผมไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์อะไรเนี่ยคนอาจจะชินหู เราก็จะใช้เทคนิคการเปลี่ยนเสียงให้คนรู้สึกตื่นเต้นว่าเอ๊ะเสียงนี้ไม่เคยได้ยินแล้วเสียงนี้มาอย่างไง มันก็เป็นกลยุทธ์และเป็นวิธีการคนในการอบรมเหมือนกันครับ
ครับ ต้องขอชื่นชมนะท่านดรอาจก้าวล้ำไปเยอะนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คุณคุณน้องต้องก้าวตามให้ท่านให้ทันนะ
ครับ
ต้องวิ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ต้องวิ่งตามอาจารย์แล้วค่ะ
ครับผมขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงอย่างตอนนี้ผมเป็นที่ปรึกษาบริษัทนำเที่ยวที่จะต้องไปเมืองจีนเนี่ยผมจะต้องไปเรียนรู้ระบบไอทีของเมืองจีนนะเมื่อตอนที่สงกรานต์เนี่ยผมไปเก็บตัวเรียนรู้ถึงไอทีที่คนจีนใช้และเมื่อคนไทยต้องเดินทางไปประเทศจีนเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะครับซึ่งอย่างผมไปเก็บตัวอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ สี่ห้า วันเนี่ยเราเรียนรู้เลยว่าวันนี้เซี่ยงไฮ้เป็นสังคมไม่ได้ใช้เงินทุกอย่างใช้ คิว อาร์ Code หมด ฉะนั้นก่อนผมไปเนี่ยผมก็จะนั่งโหลดแอปพลิเคชันที่เป็นการจ่ายเงินแล้วก่อนจ่ายเงินที่จะเป็นเงินจีนเนี่ยขออนุญาตบอกเลยนะครับเป็น Alipay ก่อนถึง Alipay เนี่ยผมจะต้องเข้าไปที่ True Money และจาก True Money เข้าไปที่ Alipay แล้วพอเข้าไปที่ Alipay แล้วเนี่ยพอไปถึงต่างต่างพอไปถึงประเทศจีนตั้งแต่ลงเครื่องบินจนถึงเครื่องเครื่องบินกลับเนี่ยมันใช้ คิว อาร์ Code ในการจ่ายเงินหมดเลยครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาไปทำงานให้กับบริษัทเนี่ยเราจะต้องเก็บใบเสร็จเดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับพอยิง คิว อาร์ Code เสร็จใบเสร็จมันก็อยู่ในมือถือเราแล้วพอเวลากลับมาทำเงินเคลียร์เงินที่ที่บ้าที่ประเทศไทยเนี่ยง่ายมากเลยครับในการที่จะเอาใบเสร็จตัวจริงออกมามีการหักแวตมีการหักค่าอะไรก็แล้วแต่นะครับและแม้กระทั่งผมเนี่ยพูดภาษาจีนไม่ได้แต่ผมเนี่ยนะครับเคยไปเป็นที่ปรึกษารัฐบาลไทยในเมืองจีนเมื่อปีห้าหนึ่งอยู่ที่กุ้ยหลินและหนานหนิงช่วงนั้นเนี่ยรัฐบาลจีนเซ็นสัญญากับผมว่าผมจะใช้ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเท่านั้นแต่พอช่วงนี้ผมพูดภาษาจีนไม่ได้แต่ผมก็มีแอปพลิเคชันในการแปลภาษาผมอยู่เมืองจีนการเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจอะไรโดยการใช้แอปพลิเคชันแปลภาษาโดยการโหลดเองทำเองหมดทุกอย่างครับแม้กระทั่งเงื่อนไขที่เราเจอหรือข้อปฏิบัติบนเครื่องบินหรือข้อปฏิบัติที่สนามบินหรือในเมืองของประเทศจีนเราต้องช่วยตัวเราเองครับจะได้เป็นการบ่งบอกว่าวันนี้คนอายุหกสิบอย่างพวกเราเนี่ยยังสามารถอยู่ในสังคม ไอที สามารถอยู่ในสังคมดิจิตอลและก็สามารถพูดคุยในเรื่องของเกษตรเชิงดิจิตอลได้ด้วยเกษตรเชิงดิจิตอลหมายถึงอะไรครับก็หมายถึงการการทำมาค้าขายผ่านมือถือนี่แหละครับ
ครับ ต้องขอชื่นชมท่านดรอาจเป็นอย่างมาก
ครับ
นะท่าน
ค่ะ
ครับ
เก็บสิ่งที่เรียกว่าทันสมัยมาไว้ที่ตัวท่าน
อาจารย์จะเป็น
มากมาย
เป็นตัวอย่าง
ครับ
เป็นบุคคลตัวอย่างของคนที่มีอายุที่สูงขึ้น
อืม
แต่ เทคโนโลยีเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้คนที่
ใช่
เอ่อ สูงวัยนะคะ ตอนนี้เป็นสังคมผู้สูงวัยเนี่ย ทำให้ชีวิตสนุกสนานมากขึ้น
ครับ
มีอะไรทำมากขึ้นคุณพล
ครับอืม
ครับ
คือในช่องรายการทีวีของเราเนี่ยก็มีความหลากหลายนะไม่ใช่เรื่องเกษตรอย่างเดียวแต่เราก็อยากจะปลุก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เร้านะครับในเรื่องของความ
ปลุกเร้าอะไรคะ
ปลุกเร้าเขาเรียกว่าอารมณ์อารมณ์
อารมณ์เหรอคะ
นะให้ให้เข้าสู่ยุคที่ไม่ควรจะเครียดนะซึ่งท่านก็มีเทคนิคเนี่ย
อ๋อ ดู ดูเทคนิคค่ะ อย่างแรกท่านยิ้มค่ะ
นะ ก็เลยอยากจะเรียนถามท่านผ่านหน้าจอเลยนะครับ
ครับ
ถ้าเราจะจัด
ครับ
สักหนึ่ง meeting นะเราอาจจะมีเชิญคนมาสักร้อยสองร้อยเนี่ย
ค่ะ
นะเราจะเริ่มต้นนะครับนะในเรื่องหนึ่ง
ครับ
สอง สามอะไรท่านช่วยแนะนำนิดหนึ่งเพราะว่าเราอยากจะให้ท่านเนี่ยเป็นจุดเริ่มเพราะว่าเราอาจจะมีกระบวนการในเรื่องของไปอีกหลายจังหวัดหลายอำเภอนะฮะอยากให้ท่านยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งว่าถ้าเราจะเริ่มนะครับแนะนำผู้ที่จะจัดเนี่ยอยากให้เขาเตรียมอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเชิญนะครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับอาจารย์พลครับและคุณน้องครับตอนนี้เอ่อเท่าที่ผมไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้มาเกี่ยวกับเรื่องของ wellness wellness ก็คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและผมจะต้องลงไปเก็บข้อมูลทางด้านสมุนไพรและเก็บข้อมูลทางด้านอาหารการกินที่อาจารย์พลและคุณน้องเอ่อกำลังทำรายการอยู่นะครับเสร็จแล้วตอนนี้คนไทยจะเก่งเรื่องผลิตเกษตรครับอาจารย์พล แต่คนไทยจะไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเรื่องการตลาด ดังนั้นตัวผมเองเนี่ยก็จะไปนำเสนอเรื่องการทำคอนเทนต์ทางด้านการค้าขายสินค้าเกษตรโดยการผ่านมือถือ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น TikTok คำว่าคอนเทนต์ก็หมายถึงเนื้อหาสาระที่เราจะนำเสนอออกไปภายใน สิบห้า วินาทีก็คือสร้างคอนเทนต์เกษตรอย่างไรให้โดนใจคนดูอย่างเงี้ยครับอันนี้เราสามารถทำได้หรือหรือไปสอน storytelling สอนการเล่าเรื่องเกี่ยวกับผลผลิตทางด้านเกษตร สินค้าเนี่ยมันจะแพงก็เนื่องจากเราเราเนี่ยหยิบตัวใดตัวหนึ่งออกมาเล่าแล้วก็บอกว่ามันมีเรื่องมันจะเป็นการเพิ่มมูลค่ามันจะเป็นการเติมสินค้าให้สินค้าที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นคนไทยจะเก่งเรื่องผลิตแต่คนไทยอย่างอ่านเปลี่ยน mindset ทางด้านการตลาดเนี่ยน้อยครับเราก็จะไปไปแนะนำด้านนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับอาจารย์พลกับคุณน้องผมได้มีโอกาสไปช่วยสู่ไร่กุหลาบ
ค่ะ
จากไร่กุหลาบปกติเนี่ยตอนนี้กลายเป็นน้ำกุหลาบกลายเป็นน้ำหอมกุหลาบกลายเป็นชากุหลาบกลายเป็นกลายเป็น คุกกี้กุหลาบแล้วจากการที่เขาขายท้องถิ่นเนี่ยตอนนี้เขาเริ่มเข้าสู่เข้าสู่เขาเรียกว่า modern trade นะครับแล้วก็มีอีกหลายเจ้าที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ร้อย
ก็สิ่งดีๆที่อาจารย์ให้ข้อมูลเนี่ยด้วยด้วยความมีความสามารถสูง
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากเวลาเราจำกัด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลา
ใช่ค่ะ
ครับ
บริหารตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ
เต็มที่คุณน้องสอบถามท่านสักหนึ่งคำถามเชิญนะครับ
ก็อาจารย์เป็นคนที่ เขาเรียกอะไร มีเรื่องนะคะ มีเรื่องเล่าเยอะมากๆเลยนะคะ
ครับ
วันนี้จริง ๆ เราสัมภาษณ์อาจารย์ทั้งวันเนี่ยก็คงไม่หมดนะคะ
ครับ
เพราะว่าเรื่องของอาจารย์ที่สามารถจะถ่ายทอดตั้งแต่
อืม
เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเนี่ย วันนี้เราเอามา บรีฟ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จริง ๆ แล้วอยากจะถามว่าอาจารย์เอาเวลาที่ไหนพักผ่อนบ้างไหมคะ?
เออคุณน้องครับผมจะนอนวันละหกถึงแปดชั่วโมงผมเป็นคน deep sleep คุณน้องผมเป็นคน
สุดยอดเลย ค่ะ
deep sleep พอล้มตัวลงนอนเนี่ยผมไม่ได้ดูทีวีเพราะว่าถ้าในห้องเรามีทีวีเนี่ยมันจะปลุกประสาทตาคนผู้ใหญ่สูงอายุอย่างเรานะฮะดังนั้นพอเวลาล้มตัวลงนอนเนี่ยผมจะเปิดเพลงเบาๆเปิด YouTube เบาๆและจับเวลามันไว้ถึงเวลา YouTube ก็ตัดเพลงก็เพลงก็ปิดไปนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อ๋อ
music therapy
ค่ะ
เป็นการเป็นการเขาเรียกว่าให้รางวัลตัวเองก่อนนอนนะฮะแล้วหกโมงเนี่ยเราจะตื่นแล้วก็นอนสี่ทุ่มเนี่ยต้องนอนแล้วครับนะฮะเพื่อให้ร่างกายเราเราได้ทำงานอย่างเต็มที่
ครับ
ก็
นี่เราก็ฟัง
เรา
ครับ
ไปพร้อมกับท่านผู้ชมนะ
เราได้เคล็ดลับ
เราเราก็ได้เคล็ดลับได้ความรู้จากท่านมากมาย
ให้ท่านผู้ชมนะคะว่า
อือหือ
จริง ๆแล้วเนี่ยเรานอนน้อยแต่สามารถที่จะหลับลึกนะคะ สามารถที่จะทำให้เรามี
ครับ
ใช่
ชีวิตที่สดใสได้ในวันต่อไป
อื
คือ
นะคะ อันนี้สุดยอดเลย
ม
อาจารย์พลกับ
นะคะ
ครับ
อาจารย์พลกับคุณน้อง
สุดท้ายเนี่ยอยากจะบอกอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังท่านก่อน
ว่าถ้าถ้าเราถ้าเรามีสมาธิเนี่ยนะถ้าเรามีสมาธิจริงๆเนี่ย
อืม
deep sleep จริงๆเนี่ยห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเต็มที่ละลุกขึ้นมามันจะ fresh โดยเขาเรียกว่า
อืม
body alarm หรือนาฬิกาปลุกในตัวเรามันจะเป็นตัวปลุกเราเองเพราะว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยนะคุณน้องสมมติว่าผมจะต้องไปเที่ยวบินหกโมงเช้าผมจะต้องไปถึงสนามบินตีสี่เนี่ย
ค่ะ
ผมจะนอนตั้งแต่สองทุ่มตีสามผมตื่นละโดยอัตโนมัติพอตื่นมาปั๊บเนี่ยถ้าผมยังรู้สึกงัวเงียเนี่ยผมจะสระผมเพื่อให้ประสาทมาตื่นตัว
อืม
สระผมนะฮะพอสระผมเสร็จเรียบร้อยก็แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ออกบ้านนะครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารมันจะอยู่ที่มือถือมันจะอยู่ตอนที่เรานั่งรถไปบนรถแท็กซี่เนี่ยหรือรถอะไรก็แล้วแต่ตอนนั้นนะเรายังสามารถทำงานได้
อืม
อืม
ครับเดี๋ยวนี้พอเรามีมือถือเรามีแท็บเล็ตเรายังทำงานได้เพราะทุกอย่างมัน sync กันหมดครับอาจารย์พล
ครับ
จากมือถือเราก็จะไป sync บน cloud การเก็บข้อมูลบนท้องฟ้าพอเวลาจะไปบรรยายเราก็ดึงลงมาจบ
โอ้โห
อืม
ทุกอย่าง
ครับ ผมขออนุญาตนิดหนึ่งเนื่องจากเวลาจำกัดมาก
ครับ
และเราเห็นจุดเด่นของอาจารย์มากมายนะครับเดี๋ยวให้คุณน้องให้คำสอบถามท่านอีกสักเล็กน้อย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะให้ท่านเนี่ยส่งท้ายในเวลาที่เหลือ
ค่ะ
สองสาม นาทีคุณน้องเชิญอีกสัก
ฝากถึงท่านผู้ชมช่วงท้ายนะคะ
คำถามหนึ่งเชิญคุย
ก็อาจารย์ล่าสุดสุดท้ายเลยเนี่ย
คุยท่านนะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ย อาจารย์ได้เป็นทูตวัฒนธรรม
อืม
ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวิถีพุทธด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็อยากให้อาจารย์ก็ได้ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งว่ามันเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ
รายละเอียด
คืออย่างนี้นะครับวันนั้นต้องขอขอบคุณคุณน้องคุณน้องเดินทางไปมอบของแสดงความยินดีเป็นรูปที่ผมชอบมากเลยคือรูปองค์พระปฐมเจดีย์ตอนนี้ผมเอาไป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 ห้อยไว้ที่บ้านอุตรดิตถ์สวยงามมากคือผมเนี่ยเป็นคนพูดวัดวัดให้เป็นเชิงบวกได้หมดคุณน้องส่วนมากแล้วหลายวัดก็จะโดนโจมตี โจมตีว่าเป็นเป็นหาเงินเข้าวัดแต่ผมเนี่ยจะมองวัดเหล่านั้นว่า วัดคือสถานที่ที่เราเข้าไปแล้ววัดใจเรา ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นวัดเล็กวัดน้อยวัดร่ำรวยหรือวัดยากจนถ้าเราเข้าไปเราดูแล้วว่าวัดนี้ยากจนเราก็สามารถทำบุญทำทานได้ตามจิตศรัทธาผมก็จะมีเทคนิคในการชวนคนทำบุญตามจิตศรัทธาแต่ถ้าสมมุติเราเข้าไปในวัดไหนแล้วเขาร่ำรวยแล้วเนี่ยเราสร้างศรัทธามหาชนโดยการบอกว่าวัดนี้เป็นวัดที่สมบูรณ์แล้วแต่เราก็ชวนคนไปไหว้พระเราสามารถทำให้วัดทุกวัดในประเทศไทยเนี่ยเป็นวัดที่มีคุณค่าในวัดวัดนั้น
อ๋อ
ครับ
ยอดเลย
นะครับเราไม่เคยโจมตีใคร
ครับท่าน
ก็
ท่านอาครับเวลาที่เหลืออยู่ประมาณสองนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์เนี่ยได้กล่าวทิ้งท้ายนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะว่าอาจารย์ท่านดรอาจจะมีหมุดหมายนะจากนี้ไปเนี่ยอยากจะทำอะไรก่อนอยากจะทำอะไรหลังนะครับเอาเรื่องใกล้ตัวหรือปัญหาทางสังคมอยากจะช่วยเหลือเนี่ยให้ท่านใช้เวลาประมาณสองนาทีนี้แล้วเราจะต้องใช้เวลา
ครับ ครับ
จนจบรายการนี้เชิญครับสักสองนาทีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์พลครับสิ่งแรกที่ผมอยากทำแล้วก็เราจะต้องทำในขณะนี้ก็คือช่วยเหลือทุกสังคมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ไม่จำเป็นที่ผมจะต้องมีตำแหน่งหน้าที่ในระดับ อะไรแต่ผมเพียงเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในความต้องการของสังคมแล้วก็เรียกขานวันใช้เชิญอาจารย์อัดไปให้คำปรึกษาและเชิญอาจารย์อัดดรอัดไปร่วมแสดง ความคิดเพื่อความเจริญในองค์กรเท่านั้นจะไปทันทีนะครับนี่คือหมายหมุดแรกแล้วหมายหมุดต่อไปในอนาคตก็คือถ้าเมื่อไหร่ผมมีเวลาว่างแล้วรายการของอาจารย์พลแล้วคุณน้องเชิญผมเข้าร่วมรายการผมจะจัดสรรเวลาทันทีทันใดขอให้ระบบไอทีมันสะดวกสบายไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็เปิดจอคอมพิวเตอร์และเปิดมือถือพูดคุยกันได้ผมสามารถเป็น digital man ก็คืออยากจะให้ผมคุยเรื่องอะไร ห้านาทีล่วงหน้าผมสามารถรวบรวมข้อมูลภายใต้ประสบการณ์ที่มีอยู่ให้กับสังคมและอันดับหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณรายการคุณพลและรายการคุณน้องที่เป็นรายการเกษตร มีระดับประธานสภาของประเทศไทยขออนุญาตเอ่ยชื่อดรอาทิตย์อุไรรัตน์คุยกับผมว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเราทิ้งไม่ได้คือความเป็นเกษตรกรของคนไทยเพราะสังคมไทยเป็นสังคมเกษตรคนไทยจะอยู่ได้ด้วยหัวใจเกษตรกรที่พัฒนาตามกาลสมัยครับแล้วรายการของอาจารย์พลและรายการคุณน้องก็เป็นรายการที่ทำให้เกษตรกรมีขวัญและกำลังใจในยุคไอทีต่อไปครับ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ถือว่าเป็น อี พี หนึ่งนะฮะเพราะว่าพบท่านเป็นครั้งแรก
ค่ะ เราคง
จะต้องมี อี พีสอง
อีพีสองสามใช่ค่ะ
สามสี่ ต่อไปนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เวลาหมดหมดเวลาครับนะท่านดรอรรจน์
ครับ
สีหะอำไพนะฮะท่านนักวิชาการที่ปรึกษาวิทยากรอิสระประธานองค์กรอิสระด้านพัฒนาองค์กร
ครับ ครับ
ค่ะ
ยังอยู่กับเราแต่ว่าจะเก็บหรือยกยอดไปในครั้งต่อๆไป
ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งครับกราบขอบพระคุณท่านครับ
ขอ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มาก
ครับ
ดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณผู้ฟังและขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
นะเราคงจะนัดท่านมา อีกหลายครั้งนะคุณน้อง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็คงเวลาหมดหมดเวลาเพราะนั้นเราก็จะล่ำลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันแล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ